เมื่อวานก็ได้ยินข่าวว่าท่านอาจารย์จง ท่านจงวัดตูมทองมรณภาพ เมื่อวานเมื่อคืนก่อน ตอนช่วงตีหนึ่งมั่ง ก็เมื่อวานเนี่ย โทรติดต่อทางนู้นก็โทรมาบอก ก็ว่าจะจะเผาเผาวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ย ก็เก็บไว้อาทิตย์หนึ่งพอดี เพราะท่าน ท่านมรณภาพวัน วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์เผาวันเสาร์ วันเสาร์ที่สิบเก้าบอกวันที่สิบเก้าเผา แต่เขาจะนิมนต์ให้ไปเทศวันที่สิบแปด ก็เลยรับปากว่าจะไปเทศวันคืนวันที่สิบแปดอยู่ ท่านอาจารย์จงก็คุ้นเคยกันมาโน้นมา สามสิบสี่สิบปีมาแล้ว พรรษาท่านก็สี่สี่สิบเท่าไหร่สี่สิบสองหรือเท่าไหร่ อันนี้นะ ครูบาอาจารย์ที่ ท่านตั้งอกตั้งใจในการทำความเพียรในการภาวนา พอได้หลักได้เกณฑ์เป็นที่พึ่งของหมู่เพื่อน พอล่วงไปล่วงไปก็น่าเสียดายเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าการสร้างพระ ขึ้นมาแต่ละองค์เนี่ยมันยากแสนยาก เหมือนกับหลวงตาที่เคยพูดไว้ ท่านบอกว่าปลูกต้นโพต้นไทรอ่ะ มันยังปลูกง่าย ได้อาศัยร่มเงามันได้เร็ว แต่ปลูกพระสร้างพระเนี่ยมันยากแสนยากมันยากแสนยาก และโดยเฉพาะสังคมทุกวันนี้เนี่ย การสร้างพระมันยากที่สุดเลยการสร้างครูบาอาจารย์ยากที่สุด เพราะอะไรเพราะทุกวันนี้มันเหมือนกับใบไม้เนี่ยนะ ใบไม้มันเกิดขึ้นมาอ่อนกว่ามันจะแก่แต่ไม่มีมันมีหนอนมีมดมีแมลงมีอะไรต่ออะไรที่มาเจาะมาชัย ให้ใบไม้นั้นมันขาดวิ่นไปซะตกหล่นมา พระเจ้าพระสงฆ์ทุกวันนี้เหมือนกันเนี่ย รอบด้านรอบตัวรอบองค์ของท่านรอบวัดของท่านน่ะนะแต่ละแห่งแต่ละแห่งล้วนแต่เป็นมอดเป็นปลวกเป็นมดเป็นแมลงทั้งนั้นเนี่ย ที่จะคอยชัย คอยเจาะคอยชัย ให้พระเราเนี่ยเสื่อมเสียไปหรือตกหล่นไป เพราะอะไรเพราะมันสู้มันสู้กิเลสไม่ได้ กิเลสกิเลสที่มันฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจเนี่ยมันมันคอยที่จะแสดงตัวตนออกมาอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีสิ่งที่เสริมแต่ทุกวันนี้รอบด้านรอบวัด รอบตัวมันมีแต่เรื่องเสริมกิเลสทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะเอาตัวรอดมาจนถึงเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ยากแสนยาก แม้บางทีมาเป็นถึงมาเป็นครูบาอาจารย์แล้วมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ก็เป็นผู้ดักผู้ใหญ่ที่ด่างพ้อยเหมือนกับใบไม้ที่มันมันอยู่ได้ถึงแก่แต่เป็นใบไม้ที่ขาดที่ปุปะขาดวิ่น มันมันมันก็เป็นมันก็ไม่สมบูรณ์ เอ่อเป็นแม้เป็นเป็นครูบาอาจารย์ขึ้นมาอายุพรรษามากขึ้นมา แต่มีแต่ด่างพ้อยมีแต่เรื่องเสียหายมามันก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ไม่สมบูรณ์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นได้ครูบาอาจารย์ที่สมบูรณ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยอยู่มาได้มาได้อย่างสมบูรณ์รอดปากเหยี่ยวปากกามาได้เนี่ย ล่วงไปแต่ละองค์จะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเลย เพราะแต่ละองค์แต่ละองค์ กว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้เนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากมายไกลกอง เพราะฉะนั้นในสมัยหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นท่านจึงท่านจึงมุ่งเน้นที่จะสร้างพระ ท่านมุ่งไม่มุ่งเน้นที่จะอบรมสั่งสอนโยม เพราะท่านบอกว่าเวลาของท่านมีไม่เยอะ ถ้า ถ้าท่านเอาเวลาของท่านไปเล่นกับผู้คนทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ได้ประโยชน์ มากพอเพราะฉะนั้นเช่นจึงมุ่งเน้นที่จะอบรมสอนพระ เพราะว่าถ้าสอนพระอบรมพระสร้างพระขึ้นมาได้แต่ละองค์แต่ละองค์นี่แต่ละองค์นี่จะสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมมากมายไกลกองขนาดไหนดังที่เราเห็นครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเรียงนาม ที่เป็นที่เคารพสักการะของสังคมทั่วไปเนี่ยล้วนแต่ได้ได้รับการขัดเกลามาจากองค์หลวงปู่มั่น เป็นองค์หลวงปู่มั่นสร้างขึ้นมาเช่นองค์หลวงตาของพวกเราเนี่ยองค์หลวงตาเอ่ยหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ชอบหลวงปู่หลุยหลวงปู่อะไรต่ออะไรทั้งนั้นแหละที่เราได้ยินชื่อเสียงเรียงนาม ขจรกระจายไปทั่วโลก ล้วนแต่เป็นได้องค์หลวงปู่มั่นเป็นผู้ขัดเกลา <coughs> เป็นผู้อบรมมา เพราะฉะนั้นมาถึงพวกเราในยุคในสมัยนี้เหมือนกันเนี่ย สิ่งเราก็ต้องให้ให้รู้ด้วย ว่าทุกวันนี้เนี่ย สิ่งที่รอบตัวของเรารอบวัดของเรารอบบ้านของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งสิ่งที่เสริมกิเลสมากมายก่ายกอง แต่ก็ในขณะเดียวกันกิเลสในในหัวใจของพวกเราน่ะ แม้ไม่มีสิ่งที่มาเสริม มันก็ยังเต็มทีแล้วสิ่งที่มันเสริมมันมาเสริมทางไหนมันมาเสริมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทาง แล้วก็เข้ามาสู่ใจของพวกเรากิเลสกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรา มันได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ต่างๆที่มันเป็นตัวเสริมมันน่ะเข้ามาเข้ามากระทบ กิเลสภายในจิตในใจของเรามันก็มันก็ลุกมันก็ตื่นตัวขึ้นมาไม่ว่าความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิ มันตื่นตัวขึ้นมาเราก็จะเอาตัวไม่รอดผลที่สุดเราก็เลยเป็นข้าทาสของกิเลสความโกรธเราก็เป็นข้าทาสของมันไปด่าไปฆ่าไปตีความโลภเป็นเอ่อความโลภขึ้นมาเราก็เป็นข้าทาสของมันไปลักจกชิงวิ่งเราไปคิดคดโกงเขาอะไรต่ออะไรต่างๆนานาอ่านี่แหละมันมันล้วนแต่เป็นข้าทาสของกิเลสผลที่สุดผลที่สุดกิเลสมันก็มีกำลังกำลังมากมายก่ายกองที่มาครอบงำจิตใจของพวกเรามันก็ดึงเราลงลงไปในทางต่ำผลที่สุดชีวิตของพวกเราก็จมลงไปในกองทุกข์จมลงไปในกองเศร้าหมอง อยู่ตลอดเวลาแล้วชีวิตมันมีคุณค่าอะไรเกิดมาทั้งชาติเกิดมาทั้งทีมีแต่ทุกข์มีแต่ความเศร้าหมองมีแต่ความชั่วช้าลามก มีแต่การสะสมนรกอเวจีอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่มีคุณค่าอะไรจากการได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนามันไม่มีคุณค่าอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราต้องให้รู้ตัวของเราเองว่าทุกวันนี้เนี่ย มันสิ่งที่มาเสริมกิเลสมากมายก่ายกองเราก็ต้องระมัดระวังตัวเราเองเราก็ต้องรู้จักปกปักรักษาตัวของเราเองเราจะไปคอยให้แต่ครูบาอาจารย์ชี้ให้ครูบาอาจารย์คอยตีคอยคอยเตือนอยู่ไอ้นั่นไม่ถูกนะไอ้นี่ไม่ได้นะไอ้นั่นยานะอะไรต่ออะไรมันไม่ทันกัน เพราะครูบาอาจารย์จะอยู่แนบสนิทกับกับเราอยู่ตลอดเวลาได้ยังไงอ่ะใช่ไหมล่ะวันหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่งครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ชิดที่เห็นอาการความเคลื่อนไหวของพวกเราเนี่ยสักกี่ชั่วโมงกันวันหนึ่งมีเวลาถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ครูบาอาจารย์ที่มาสอดส่องมาเห็นมาเห็นพวกเราเนี่ยนะมันสักกี่ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงซ้ำบางทีใช่ไหมล่ะแล้วเวลานอกนั้นเป็นเวลาที่เราอยู่กับตัวของเราถ้าเราไม่รู้จักเตือนตัวเราเองเราไม่รู้จักปกปักรักษาตัวของเราเองเนี่ยนั่นแหละเราจะเป็นข้าทาสของกิเลสโดยไม่รู้ตัวถ้าเราจะไปคอยแต่ครูบาอาจารย์มาคอยตักเตือนเราแล้วมันไม่ทันกันท่านจึงบอกว่าการเตือนตนได้นั่นแหละเป็นเป็นสิ่งที่ประเสริฐประเสริฐที่สุดตนเตือนตนได้นั่นแหละไม่มีอะไรจะประเสริฐยิ่งกว่านี้อีกแล้วถ้าตัวของเราเองเตือนตัวของเราเองได้นั่นแหละนั่นแหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องน้อมรำลึกน้อมระลึกถึงธรรมวินัย ของพระพุทธเจ้าเอาเข้ามาเป็นตัวเปรียบเทียบ เป็นกระจกส่องดูพฤติกรรมของเราอยู่เสมอ เหมือนกับนางประชาบดีโคตมี ที่ท่านจะไปลาพระพุทธเจ้า ไปต่างถิ่น ก็เลยเข้าไปสอบถามพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้าในขณะเมื่อเมื่อที่หม่อมฉันอยู่ใกล้พระองค์นั้นยังมีพระองค์คอยตักเตือนคอยบอกกล่าวว่าอันนั้นถูกนะอันนั้นไม่ถูกนะอันนี้ไม่ควรนะอันนั้นควรนะ แต่เมื่อหม่อมฉันได้จากพระองค์ไปไกลแล้วหม่อมฉันจะมีสิ่งใดล่ะจะเป็นสิ่งข้อพิสูจน์หรือสิ่งบอกกล่าวได้ว่าอันนี้เป็นธรรมเป็นวินัยอันนี้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย พระพุทธเจ้าก็เลยเตือนบอกนางประชาบดีโคตมีไปว่าดูก่อนนางประชาบดีโคตมีเมื่อเธอไปประสบสัมผัสสิ่งใดก็ตามถ้าหากมันเป็นไปเพื่อความเพื่อความเพื่อความปล่อยวิเวกเพื่อความสงัด ไม่เป็นไปเพื่อความคุกคีไม่เป็นไปเพื่อความพลุกพล่านอันนั้นเป็นธรรมเป็นวินัยท่านก็บอกเป็นคู่คู่ไปอะไรเป็นไปเพื่อความมักมากไม่เป็นไปเพื่อความมักน้อยอันนั้นไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยอะไร อะไรเป็นไปเพื่อเพื่อความปล่อยวาง ไม่เป็นไปเพื่อความสะสมอันนั้นเป็นธรรมเป็นวินัยท่านก็บอกเป็นคู่คู่คู่ไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อเตือนตัวเราเองเหมือนกันนะ ว่าสิ่งใดก็ตามถ้ามันเป็นไปเพื่อความมักมากเป็นไปเพื่อความคุกคีเป็นไปเพื่อความยึดเป็นไปเพื่อความเสริมความโลภในในหัวจิตหัวใจของเราแล้วอันนั้นล้วนแต่เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นไม่เป็นธรรมเป็นวินัย เราก็ต้องรู้จักเตือนตัวเราเองดูลงไปในหัวใจของพวกเราเนี่ยมันเต้นแรงเต้นกาออกไปในรูปแบบไหน สิ่งใดที่ควรละสิ่งใดที่ควรถอนเราก็อย่าไปดื้อรั้นดันทุรังมันเห็นปุ๊บแหละอันนี้ไม่ถูกต้องแล้วนะอันนี้เป็นเรื่องของกิเลสแล้วเราต้องรู้รู้จักยับยั้งมันแหละอย่าไปตามมันอย่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก พอไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ที่มันเป็นไรขึ้นมาเนี่ยนะมันจะเอาตัวไม่รอด โดยเฉพาะเรื่องการภาวนาเรื่องการทำความเพียรอันนี้แหละอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ในวัดอยู่ในบ้านอยู่ในป่าอยู่ในเมืองอยู่ที่ไหนก็ตามอย่านอนใจ ให้รีบเร่งอบรมจิตอบรมใจของตนเองซะเพราะว่าการอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยด้วยจิตภาวนานี่แหละมันจะเป็นเกราะคุ้มครองปกปักรักษาใจเหมือนกับมีเป็นวัคซีนเป็นวัคซีนเข้ามาสู่หัวจิตหัวใจของเราทำไมถ้าร่างกายของเราเราได้วัคซีนดีแล้วเนี่ยแม้เราจะไปอยู่ใกล้เชื้อโรคอันนั้นเชื้อโรคอันนี้ เชื้อโรคอันนั้นก็ไม่สามารถมาครอบงำร่างกายของเราให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ จิตใจของเราเหมือนกัน ถ้ามีถ้าการอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยได้ดีด้วยแล้วเหมือนกับเกิดมีความสงบเป็นสมาธิแล้วนั่นแหละเป็นวัคซีนชั้นประเสริฐที่สุดเลย เป็นวัคซีนที่เลิศที่สุดไม่มีไม่มีโรคอันใดที่จะมาครอบงำจิตใจของเราได้แล้ว ไม่ไม่จะว่าไม่ว่ามันจะไหลมาทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ก็ตามเข้ามาเข้ามาสัมผัสกระทบที่จิตเนี่ยมันหลุดออกไปทันทีมันไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราเพราะจิตใจของเรามีวัคซีนที่ประเสริฐแล้วก็คือตัวสมาธินั่นเองจากนั้นเราก็ใช้ปัญญาเข้าไปคลี่คลายพิจารณาแยกแยะ ไปเรื่อยให้มีให้มีความรวดเร็วให้มีความเฉลียวฉลาด โดยการโดยโดยเฉพาะการพิจารณากาย เราการพิจารณากายเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่สุดเพราะเบื้องต้นกิเลสที่มันเกิดขึ้นมามากมายไก่กองที่มันสามารถครอบงำจิตใจของเราอยู่ได้นั่นมันก็เพราะมายึดติดไอ้กายตัวนี้แหละที่ท่านเรียกว่าอัตตาอัตตาตัวตนเนี่ยแหละตัวกูพอตัวกูมันก็มีของกู ตัวกูของกูมันพอเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ตั้งความปรารถนาต้องการให้เป็นอย่างนั้นไม่ต้องการให้เป็นอย่างนี้ต้องการให้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นนี่แหละตัวสำคัญอย่างยิ่งเนี่ยที่มันมันมันเป็นตัวหนุนกิเลสให้ฟูเฟื่องขึ้นมาพอมันไม่เป็นไปตามความความคาดหมายของเราเหรอมันก็เกิดความโกรธเป็นไปความคาดหมายเกิดความโลภเกิดความหลงเกิดราคะตัณหาเสริมขึ้นมามากมายไก่กองเนี่ยมันล้วนแต่ออกมาจากตัวอัตตาตัวนี้ตัวสำคัญยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนเพราะฉะนั้นการพิจารณากายตัวนี้อย่าเว้นเลยอย่าเว้นนักปฏิบัติเราทุกท่านทุกคนไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายไม่ว่านักบวชหรือฆราวาสการพิจารณากายปล่อยวางไม่ได้เด็ดขาดเลยอยู่ที่ไหนไปที่ไหนให้พิจารณากายหมั่นพิจารณากายอยู่เสมอท่องเที่ยวอยู่ในอสุภะ จมอยู่ในความเป็นปฏิกูลโสโครกของมันอยู่ตลอดเวลายิ่งได้มากเท่าไหร่ยิ่งเป็นกำไรของเราเอาดูสิถ้าจิตของเราเนี่ย คุกคีอยู่แต่อสุภะอสุภังความเป็นปฏิกูลโสโครก หน้าสีสีเอียนหน้าขยะแขยงของเรือนกายนี้ไม่ว่าเรือนกายหญิงหรือกายชายหรอกจิตมันจะไม่ขนองออกไปแน่นอนเลย ไม่ออกไม่ขนองออกไปในในทางโลกในทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆทั้งหลายอย่างแน่นอนเมื่อจิตมันไม่ขนองออกไปมันมีแต่หดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาอยู่ภายในมันก็พอมีความร่มเย็นมีความสุขมีความเบิกบานอยู่บ้างนะทั้งๆนี่ในสภาพแวดล้อมตัวของเราเนี่ยมีสิ่งที่มาเสริมกิเลสมากมายไก่กองไม่ว่ามาทางหูทางจมูกทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ตามเถอะแต่เมื่อจิตมันมันอยู่ในแวดวงของอสุภะอสุภะตัวนี้มันจะมามาปิดกั้นไม่ให้จิตของเราออกไปออกไปไอ้ลุ่มหลงมัวเมาคึกคะนองไปกับรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆทั้งหลายภายนอกได้ เพราะฉะนั้นการพิจารณาอสุภะอยู่อย่างสม่ำเสมออยู่บ่อยๆเข้ารวดเร็วจะมีความรวดเร็วมีความแยบคายมีความละเอียดในการพิจารณาอสุภะยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนับวันที่เราหมั่นพิจารณาไปมันก็มีความแยบคายมากขึ้นมีความละเอียดมีความรอบคอบในการพิจารณามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งต่อไปสุภะหายหมดไปเลยไอ้ที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของน่ารักน่าชอบใจน่ายินดีที่ที่เป็นตัว ครอบงำจิตใจของเราให้เพิ่มพูนราคะเพิ่มพูนความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิมากมายไก่กองไปจะหดตัวเข้าไปหดตัวเข้าไป จนกระทั่งสุภะหมดไม่เหลือเลยไม่เหลืออยู่ในจิตในใจของเราเลยใจของเราวางสุภะหมดสิ้นเหลือแต่อสุภะแล้วตอนนี้พอเหลือแต่อสุภะมันไปติด ติดอสุภะมันไม่มีทางไปหากมันย้อนเข้ามาที่ตัวจิตเองแหละถ้ามีถ้ามีผู้ชี้บอกมันก็ย้อนเข้ามาเร็วถ้าไม่มีผู้ชี้บอกมันก็หาทางของมันจนเจอจนได้นั่นแหละ มันไม่ไม่ไปลุ่มหลงมัวเมาหลอแหละโลเลอยู่ข้างนอกหรอกไม่เหมือนกับติดอยู่ในสุภะติดในสุภะมันหลอแหละโลเลอ้อยอิงอยู่แต่ภายนอกนะแต่พอมามาติดอสุภะแล้วมันมันไม่หล่อแหละและไม่โลเลไม่อ้อยอิงหรอกมันมันรวดเร็ว มันไม่มีทางไปมันย้อนเข้ามาที่ตัวจิตเองแหละย้อนมาตัวจิตมันจะวางลงไปที่จิตอะร่างกายของคนร่างกายของสัตว์โลกมันไม่มีกิเลสหรอกกิเลสมันล้วนแต่อยู่ที่หัวใจทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นการละการถอนการปัดเป่าการปัดฝ่ายก็ปัดฝ่ายลงไปที่จิตแต่มันก็อาศัยร่างกายนี่แหละเป็นเครื่องมือหรืออาศัยร่างกายเนี่ยเป็นสะพานทอดเข้ามาหาจิตเพราะถ้าไม่มีร่างกาย เราก็ไม่มีสะพานเข้ามาหาตัวจิต หรือ หรือไม่มีเครื่องมือเราก็ไม่สามารถจะมาชำระจิตใจของเราได้ เราก็ต้องอาศัยร่างกายอันนี้แหละเพราะร่างกายอันนี้เป็น เป็นเป็นเครื่องมือที่ประเสริฐแต่ถ้าหากเราไม่มาพิจารณาร่างกายตัวนี้ตัวที่จิตมันหลงหลงร่างกายหลงเครื่องมือตัวนี้ หลงที่สุดเลยเพราะฉะนั้นในพวกเราทุกท่านทุกคนให้ให้มีหลักมีเกณฑ์ด้วยตัวเราเองเตือนตัวของเราเองให้ได้อย่าไปคอยแต่หวังพึ่งให้ครูบาอาจารย์เตือนไปที่นั่นก็หวังจะไปฝากให้ครูบาอาจารย์แนะสอนเตือนเราไปที่นู่นก็หวังให้ครูบาอาจารย์องค์นั้นแนะแนะนำเตือนตัวเราเองอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยโดยที่ตัวเองไม่สนใจที่จะเตือนตัวเองไม่สนใจที่จะ <coughs> ชำระตัวเองอันนั้นไม่ถูกต้องถ้าเป็นอย่างนั้นวิ่งจนตายมันก็ไม่ได้อะไร ถ้าถ้าหากพวกเราเตือนตัวของเราเองหมั่นเตือนตัวของเราเองแล้วอยู่ที่ไหนก็มีครูบาอาจารย์แนบสนิทอยู่กับหัวจิตหัวใจของเราตลอดเวลา นั่งก็มีครูบาอาจารย์แนบสนิทอยู่หัวใจของเรายืนเดินนอนก็มีครูบาอาจารย์แนบสนิทอยู่กับหัวจิตหัวใจของเราด้วยตัวของเราเองนั่นแหละอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนอย่าลืมคำคำนี้แล้วพวกเราก็จะเป็นผู้เจริญในธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยด้วยกันทุกท่านทุกคนเออ อ่าตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาม จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัจจันตุสัมภโล โค วิดัน ตุมันเตภวัตวันตาลายโย สุขี กายโยโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสานิจัง ตาปัจจายโน จ ตาร ธรรม วันทันติ โยวานโน สุขัง ภาลัง อายุโดภารโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด โส คาสาดาตเมธาเวโสคาโสอติคาจติ อายุงกตวานพรังวานังโสขันจะปฏิภาณโดย ดีคายโยจายสวาโหติยะทายะโทปปชติติภวะตุสาปมังการังราคันตุสัพพิวตานสัมภาบุทธานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังละขันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังละขันตุสัพพเทวตา คานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลอาหารกันแบ่งปันกันไปดูแลช่วยกันเด้อ แบ่งปันไปให้ทั่วถึงแจกจ่ายกันไปเอาทานข้าวซะก่อนนะ อืม
เออไว้มีบัตรบ่เอาใบถวายเพิ่น
อ๋อบ่มีบ่ยาดอกเออเอา
เออวางไว้
เออเอา ไอ้บุญรักษาเด้ออยู่ดีมีสุขเด้ออันนี้นี่รางวัลเนี่ยนะ เออเอา
สร้างเจดีย์
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
เจดีย์เก้าร้อยสิบบาท
อืมอืม
เจดีย์เจดีย์
เออเอาเอาเอาอยู่ดีมีสุขเด้อ อ้าวนี่อันนี้รางวัลเนี่ยเนี่ยอืมอืม เอามาลูกหลานมา อืมอืมเอาเอาเอา เออให้อยู่ดีมีสุขกันเด้อเอา อ่านี่นี่นี่อันนี้รางวัลเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม เมื่อวานไปสกลมีแต่ฝนโอ้ยฝนตกหนักมากเลย
แต่มันดี
ตกจนมองไม่เห็นถนน วิ่งไปตลอด มันมันตกหนักมากเลยในวัดก็ตกหนักอย่างหนักเลยไป จนเหมือนกับน้ำจะท่วมเลย มันตกตลอดเลย ประมาณนี้ที่นี่ไม่มีฝนแห้งเลยแปลก
ใช่ตรงนั้นไม่ตก
เออ วันนี้ไม่ใช่พวก ไอ้ อบรมรองผอ.ขึ้นขึ้นรองผอ.จะมาใช่ไหม ว่าประมาณร้อยคน มา กี่โมงวะเราก็จำไม่ได้เลยเนี่ย ฮะ บ่ายโมงใช่ไหม บ่ายโมงเราศาลาข้างนอกเนี่ยเออศาลาข้างนอกบ่ายโมง เออมามาลูกหลานว่าไงน่ะ อืมอืม เออเอาเอาเอา เลยเออเอาอยู่ดีมีสุขนะ เออเอา เอาอันนี้เนี่ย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 เอานี่ปฏิสังขาโยแล้วเนี่ย เอา ก็นี่เมื่อวาน เมื่อวานเขาก็โทรมาจันอิงก็โทรมา วันนี้ให้ชัยเข้ามา ปรึกษาหารือว่าจะ ว่าจะรื้อไอ้กุฏิหลังนู้นน่ะไอ้หลวงหลังริม ริมกำแพงอ่ะ ที่ตรงข้ามกับกุฏิหลวงปู่บุญมีอ่ะข้ามฟากเนี่ยนะ จะรื้อออกทำห้องน้ำอ่ะ
อืม
เราก็เอ้า ลองดูมันต้องวางผังให้ดีๆได้มันมันไอ้ไอ้มันไปอยู่ ห้องน้ำมันอยู่หน้าเจดีย์หรือเปล่าวะมันอยู่ตรงหรือเปล่ามัน มันหน้าบ้านเนี่ยห้องน้ำอยู่หน้าบ้านมันไม่เข้าท่าเลย
เออครับ
ห้องน้ำก็ไปอยู่ไอ้ที่ลับๆหน่อยไหมเว้ย
ใช่
ห้องน้ำไม่ใช่มาอวดหน้าบ้านเลยไหม เหมือนเขาบอกว่ามีลูกสาวมันมีห้องน้ำอยู่หน้าบ้าน คนโบราณก็ว่า บันไดไม่แห้ง มันก็พูด ว่า <coughs> พอเจดีย์มัน เข้ารูปเข้าร่างมันมันมันใกล้เสร็จแล้วมันก็ต้องดูเรื่องสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์อะไรต่ออะไรต่างๆให้มันเหมาะ ให้มันเหมาะสม อะไรอะไรที่มันรกรุงรังอะไรควรจะรื้อมันก็ต้องรื้อ มันไม่ใช่อย่า ปล่อยมันขวางหูขวางตาอยู่นั้นก็ไม่มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมล่ะ อะไรไอ้อะไรอาคารหลังไหนอะไรกุฏิหลังไหนอะไรต่ออะไรถ้ามันมีที่ ที่จะต้องรื้อมันก็จำเป็นจะต้องรื้อ ถ้ามันไม่ไม่มีความจำเป็นก็ก็จะไปรื้อมันทำไมก็ไว้ใช้ประโยชน์ได้ แล้วควรจะสร้างอะไรต่อเติมยังไงก็ก็ทำไปแบบนั้นน่ะ นั่นก็เพื่อให้มันเหมาะสม ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเจดีย์ ก็บอกเอาเดี๋ยวมามาดูมาคุยกันดูมามันต้องวางผังนะต้องมีมีผังมีรูปแบบแบบไหน <coughs> เออมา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 ว่าไงว่าไงเนี่ยเออเออเอาเอา
วันนี้มาทำบุญวันเกิดครับ
แล้วโอ้ยดีมากเลยเอาดีมากเลยเอา เอาก็ให้อยู่ดีมีสุขมีแต่ความสุขความเจริญเนอะชีวิตมีแต่ประสบแต่ความสำเร็จก้าวหน้ามั่นคงตลอดไปเนอะ อ่านี่นี่นี่อ่ะอันนี้นี่นี่เสกไว้แล้วปฏิสังขารอยู่แล้วเป็นมงคลยิ่งเลยเด้อเออเอาให้โชคดีตลอดไปเด้อ <coughs> อ่าไม่มีอะไรก็แยกย้ายกันเนาะเปลี่ยนอิริยาบถกันอ่ารับพรเนอะจะอนุโมทนาให้พร อ่าพาตั้งใจรับพรกัน ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภัจมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาเสริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังภาวะตุสาพมังครังราคันตุสาพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพธัมมานุภาเวนะ สัพสังฆานุภาเวนะสทาโสที ภาวันตุเต
สาธุ
อยู่ดีมีสุขกันทุกคน เลิกกันแหละ